5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการดูแลฝ้า วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยเข้าใจถูกต้องในการดูแลอะไรที่ผิดพลาดไปจะได้แก้ไขกันค่ะ ความเชื่อผิดๆมีอะไรบ้าง เช่นข้อแรกนะคะก็คือเข้าใจผิดว่ายิ่งล้างหน้าบ่อยจะทำให้หน้ามันสะอาดแล้วก็ใสขึ้น แต่จริงๆแล้วการล้างหน้าที่มากเกินไปบ่อยเกินไปก็คือเป็นการชะล้างไขมันที่ดีแล้วก็ความชุ่มชื้นที่อยู่ใต้ผิวเนี่ยมันออกเกินไปพอมากเกินไปก็เกิดอาการผิวแห้งหน้าลอกเป็นขุยได้หรือว่าผิวข้างในผลิตไขมันมากเกินไปขาดความสมดุลอีกหน้ามันก็มันเยิ้มขึ้นมาได้ ข้อที่2นะคะคิดว่าการสครับหน้าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันกระจ่างใสหน้าใสฝ้าลดจริงๆแล้วถ้าเราไปขัดมันบ่อยๆจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงและก็ทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้และยิ่งใครนะคะขัดมากๆมากๆเข้าผิวก็บางค่ะออกไปเจอแสงคุณทากันแดดไม่ถึงทีนี้ฝ้ามันก็ยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งเพียบได้ ข้อที่3นะคะเข้าใจผิดว่าการใช้ส่วนผสมธรรมชาติสารธรรมชาติปลอดภัยดีอยู่แล้วใช้เยอะได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะส่วนผสมธรรมชาติก็มีหลายอย่างหลายส่วนบางคนก็แพ้ได้เช่นกันเช่นการที่บางคนเนี่ยไม่เคยเทสมาก่อนอาจจะแพ้เช่นว่านหางจระเข้มีนะคะลูกค้าเนี่ยพอปอกเสร็จปุ๊บยางก็ล้างไม่สะอาดพอมาพอกเอามาทำอะไรกับผิวหน้าคันเลยค่ะเกิดอาการระคายเคืองและมะนาวบางคนไม่ทราบเอาน้ำมะนาวเนี่ยเอามาพอกแล้วก็มาขัดหน้าคิดว่ามะนาวจะเป็นกรดช่วยให้ฝ้าเนี่ยมันหลุดล่อนได้แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเนื่องจากว่าน้ำมะนาวจะมีกรดชนิดหนึ่งทำให้หน้าเราเกิดด่างดำมากขึ้นกว่าเดิมค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังอย่าเข้าใจผิดและนำมาใช้โดยที่ไม่ทราบข้อที่4นะคะก็เข้าใจผิดว่าอยู่บ้านเราไม่ต้องทาครีมกันแดดเพราะไม่โดนแดดจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ UV อยู่รอบตัวเราตั้งแต่เราตื่นมาเลยเราเปิดไฟนีออนในบ้านเราเนี่ยอยู่กับแสงมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้งหลายพวกนี้คือแสง UV แสงสีฟ้าสามารถกระตุ้นฝ้าได้ถ้าเราอยู่ในบ้านไม่ทาครีมกันแดดติดต่อกันนานๆเช่นในช่วงพักผ่อนหรือว่าช่วงวันหยุดยาวคุณไม่ทาเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือฝ้าที่มีมันจะเข้มขึ้นรวมไปถึงหน้าก็จะหมองคล้ำขึ้นด้วยค่ะและข้อที่5นะคะความเชื่อผิดๆนั่นก็คือเราเชื่อไปว่า หน้ายังไม่เป็นไรฝ้ายังไม่ขึ้นเอาไว้ก่อนค่อยไปบำรุงกันทีหลังเพราะว่าหน้ายังดีอยู่จริงๆแล้วเม็ดสีเมลานินคือปัญหาที่อยู่ภายในใต้ผิว ถ้าเกิดคุณรอจนกระทั่งฝ้ามันเด่นชัดขึ้นมา นั่นแสดงว่าเม็ดสีเมลานินของคุณเข้มมากเกินไป เกิดอาการที่ว่าฝ้าเนี่ยมันลอยเด่นขึ้นมา ถึงตอนนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าไปรักษาเอาปลายทางจะยากกว่าการป้องกัน ดังนั้น ถ้าเกิดอาการรู้สึกว่าหน้าเนี่ยผิดปกติหมองคล้ำ เห็นเป็นเงาเงาฝ้าละ คุณรีบจัดการตั้งแต่ตอนนั้น บำรุงด้วยสารสกัดลดเม็ดสีเมลานิน และทาครีมกันแดดทุกวันจึงจะตอบโจทย์ดีกว่าไปรักษาที่ตอนฝ้าขึ้นเต็มแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ พอเรารู้แบบนี้แล้วว่าอะไรเป็นความเชื่อผิดๆเรามาแก้ไขให้ถูกวิธี แล้วก็มาดูแลด้วยสินค้าที่ตอบโจทย์วันนี้เราอยากมีแนะนำด้วยใจค่ะ ตัวเกดเองนะคะ พอมีปัญหาเรื่องของเงาเงาฝ้ามันขึ้นมา หรือว่าจุดด่างดำก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำแบบไม่กัดลอก ต้องบอกเลยไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีไฮโดรควิโนน แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันยกกระชับขึ้นอิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ผิวจะแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับด้วย แนะนำเลยกับเซรั่มลดฝ้าขวดนี้ ตอบโจทย์มากๆกับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของความหมองคล้ำริ้วรอยนะคะ จัดเลยเช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดดที่บอกว่าไม่ว่าวันอยู่บ้านวันแดดออกฝนตกยังไงเราต้องทา กับตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยฝ้า